ครับสวัสดีครับ SanMinifarm ครับ อ๋อ บ่สำบายจักหน้อยครับนะเป็นหวัดนิดนึง ครับมาเลี้ยงครับมา มาเลี้ยงแล้วคือเก่าแล้วครับนะ มื้อที่สามที่สี่มาแล้วเอ่อ แต่ว่ามื้อนี้ก็มาเลี้ยงกับเพื่อนครับฝูงเพื่อนเก่าครับนะ เป็นทีมงาน แม่เพ็ญนะ แม่เพ็ญแม่เดือน พอเนียงผสม มาท่านได้เข้าหมู่ดีครับนะ แม่พันธุ์แม่สาวครับนะให้น้องบูมาเลี้ยงแม่พันธุ์บ่ได้มาเราฝากงัวมานำ แล้วก็ แม่จูม ครับนะ มีประมาณนี้พอบอดก็สลับเวรครับ แม่เพ็ญครับ ตอนนี้ก็ มานำเพื่อนครับนะเอ้ย มาท่านได้เข้าหมู่ดีครับนะเริ่มเริ่มมา เริ่มมาในฝูงทีมงาน กำลังจะลงไปกินน้ำน้องยามาครับนะ อยู่นี่ก็อยู่ในเขตช่วงหนองแวงครับนะ หนองแวง เฮ้ย นี่ก็จะ ค่อยๆนำหมูไปครับนะไปไป เอ้ย เร็ว ค่อยๆตามเพื่อนครับฝูงเพื่อนไปเพราะว่า ไปเลี้ยงคอกเดียวแล้วประมาณสามมือครับนะ สองสามมือ แต่ ติดปัญหาตรงเพิ่น ตื่นปลาอยู่ครับเนาะ ตื่นกินงัวบ่ทันหลายครับเนาะ ถ้าเกิดว่าหนาแล้งหรือหนาอื่นกินงัวจะมีทั่วๆไปเฮ็ดให้เพิ่นสบายใจครับนะ มีกินมี กินโตกินหยังเพิ่นอยู่ในป่าเพิ่นก็สิ คุ้นชินครับนะแต่ไปเปิดป่ามาก่อนหมู่ครับก็ เพิ่น บ่ทันชิน เพิ่นก็เลยย้านครับตื่นตื่นนกตื่น ตื่นลมพัดใบไม้ก็ตื่นครับเอ้ยก็เข้ามาหาทีมงานคือเก่าครับนะ ทีมงาน นี่ไปกินลงไปกินน้ำกันครับย่างไปแล้วทีมงานไปก่อนแล้ว ปล่อยไรทุ่งก็ยังมีอยู่ครับทีมงานปล่อยไรทุ่งก็ยังปล่อยอยู่ แต่ว่าสำหรับ SanMinifarm เห็นว่า ก็ ปีนี้เขาไถเร็วเหลือหลายแล้วครับพอได้พอได้ปล่อยอยู่ ก็ภารกิจก็บ่หนาแน่นปานใดบ่หลาย ก็ได้สละเวลามาเลี้ยง ได้ก็ มาเลี้ยงดีกว่าครับเนาะ งัวน้อยก็หลายครับ ตอนช่วงแล้งคักๆนี้ มีเปอร์เซ็นต์ตกสาตกสางได้ครับเนาะหิวน้ำครับลงกินจางสั้นเนี่ย อันตรายครับเนี่ยเอามาเลี้ยงดีกว่าปลอดภัยครับเนาะปีนี้ได้ มาหาแล้วครับเนาะ ยังเหลืออยู่ในท้องสองครับเนาะ เวลาเที่ยงก็ ลงไปกินน้ำกันแล้วครับนี่ แล้วก็ไหลไปตามเส้นทางนี้ครับตาม ทีมงานเพิ่นพาไป สภาพครับ ไถกันหลายครับนะ ร่องรอย ไถหุดกันหลายแล้ว ครับ ปลูกปอเทืองน้ำเขียวๆนะครับเนาะ ปอเทืองขายเม็ดพันธุ์แล้วก็เห็ดต้นลำต้นเห็ดปุ๋ย เราจะเดินตามไปสิครับนะอาจจะโยกๆนะครับเนาะ มีกันสั่นกับระบบแบบนิดๆครับกับบริสวยยังหลาย แต่ก็ถือว่า เก็บ บรรยากาศเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงครับเนาะสำหรับการเดิน ของงัวกับคนไทยครับเนาะ ก็เพิ่มเติมมาได้น้อยนึงก็ถือว่า สำหรับ SanMinifarm ครับ <laughs> พอพอใจอยู่ครับเพราะว่า งบประมาณน้อย <laughs> ถ่ายแบบ กล่องธรรมชาติครับเนาะ นี่ร่องรอยเพิ่นยางครับ ยางประจำมาโดนแล้วนี่เป็นห้อยห้อยยางเลยครับนะ ยางเป็นทางเลยอาลาด นี่ให้ลงไปกินน้ำน้องนี่ครับน้องยามาครับนะเป็นอ่างเก็บน้ำ ของหมู่สิบสาม หมู่สิบสามหรือหมู่หกเนาะ ประมาณนี้ของมันเตยครับนะของหมู่สิบสามกับหมู่หกครับนะอ๋อหมู่หกครับ ของหมู่หกบ้านเตยนะอ่างเก็บน้ำแล้วหมู่สิบสามเป็นน้องซิมครับ ครับนี่ ก็จะมานี่กัน ฝูงนี้จะบ่หลายทำไรทุ่งครับนะ ปล่อยออกไปแน่ก็มีครับนะสำหรับงัว ของผสมกับปล่อยไปสอง ของ แม่พันธุ์กับปล่อยไปสาม ปริมาณลดครับนะเพิ่มคือประมาณว่าภาระ ลดภาระคนเลี้ยงไปน้ำครับนะ เอาไว้กับปล่อยออกครับนะ ลดปริมาณลง ครับแม่เพ็ญ แบกไม้ครับ อยากได้ก็ต้องแบกครับนักครับนักก็ต้องยอมครับนะ หากันไป เออ ลงไปกินน้ำครับนะ เฮ้ย ครับ ลงกินน้ำนะครับ แล้วขึ้นมาตัวไหนอีกแล้ว นี่ท้ายก็มีของแม่พันธุ์ ยังเอาไว้เสยตัวนั้น เฮ้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ราคาตัวหน่อยมันบ่ได้ราคาเนาะ
โอ้วางสั้น เฮ้ย
ถ้าจะมีถึงราคาแบบตัวใหญ่ตัวใหญ่ราคา ไปไปไป มีโซ่มีที่
โอ้
เครื่องอะไรนั่น
เตี้ย
มีหน่วยแล้วมันคน
อืม
นี่ตัวประกันมันเรื่องนี้
อืมก็เลยเก็บไว้ที่ระทึก
จับต้มดำไว้มันจะไปหาที่ใส่เสือมัน
ครับ
มันเพื่อนมันได้มันได้ไป
เฮ้ย
สีมันเข้ามันเข้ามาเลยเพื่อน
นี่บ่โอ้มาได้ตัวเมียอีดอกไป ไปยัง ไป
นี่เดินเส้นสองเดือนได้
ไปลูกยังเฮ้ย ไอ้ตัวนั้นใส่ได้แล้วบ่ใส่งานได้แล้วแม่นบ่ ตัวที่แดงๆ เออ เอา อย่างใดบ่ฮู้ครับมาใหม่เขาเด็กใหม่ครับเด็กฝึกครับมื้อนี้ ติดตามติดซอยหอยตามไปก่อน รับรองบ่เกินสองมือออกหน้าหมู่แท้
เขากูไม่พันแล้ววัน
<laughs>
อาลาตุ๊กเตะมึง มันก็มีพันมันพันตั้งในหูเรียน
เกินสอง ออกออกหน้าแท้สองมือนี่
เขากูก็พูดพันมันแล้วมึงระวังไว้วัน มูนี่ไปกินยาแล้วน้ำกุน ตรงนี้ก็ไม่ค่อยพันเนี่ยออกหยา
มันยังเราอยู่ของเราอยู่เราสิลัดอยู่ดอก
มาไว้ของไทย ที่เขาว่าไงดี ต้นดำๆมดคน
เออระวังครับระวัง เอาน้ำแล้วครับน้ำน้ำแล้ว
มันพอแล้ว
นี่ครับหมูพอพันธุ์ของแม่เดือนครับลงใส่ใส่งานได้แล้วครับ น้ำของแม่จูมจน น้ำมันมือแล้วมันนี่
มันมันนี่แต่ว่ามันไปเถอะก็เลยมันคงไว้ งัวบอกกันบอล งัวเมาเหล้า คนกินรูบานงัวเจ้าของเมาจะทงอยู่เลย
อืมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเขาหลอมปะ
หล่อมไปนี่เลยเหรอยางวัด
เฮ้ย
เขาหล่อม
เฮ้ย
มันยังวางยังมองมองวางเขาบ่หล่อมเลย
เนี่ยปอเทืองครับ แม่นบ่แม่นปอเทืองบ่ ตัวนี้ยัง
พวกเครื่องนะพวกเครื่องเนี่ย พอเครื่องเนี่ย
นี่ครับ เริ่มทยอยปลูกครับแต่ก่อนเห็นอยู่ทาง พ้นทราย มาทุ่งกุลาแล้วว่าท่าน ปลูกเป็นปุ๋ยขายเม็ด เออขอแม่เพ่นครับ เอฟ ซี คิดฮอดครับเนี่ย อันนี้พอกันโดนนะท่าน ไป โอ้ ว่าทำไมดมครับ ดมพอล้านมาเลี้ยงหนีกัน เอาสู่สนามแล้วครับมื้อนี้ โน่นโน่นหนึ่งน้องโน่โน่นไผ่ครับนะอยู่บริเวณนี้ แม่เพ่นแม่เดือนแม่จูมครับเขาแถวอยู่นี่ โอ้ยทะลุโทรศัพท์เลยนี่ น้องบูมครับของแม่สาวแล้วก็ ดาราประจำช่องเขาพอสมครับนะถือมีดมานำ ลงคอยกันครับ เอามือนี้ก็สิคำอยู่นี่นะครับมือนี้ ก็สิสุดแล้วล่ะ ผมมีคนไปละ แล้วเลาะน้องน้องโน่นโน่นไผ่นี่แหละ อ่ะมือนี้มือแรกครับนะ มือแรกแหกทีมงานนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ครับสวัสดีครับ